ครับผม วันนี้เราก็เจอกันอีกแล้วครับเนาะ คลิปนี้เรามีอะไรดีๆ จะนำเสนอและสิ่งต่างๆ ก็เป็นอีกรูปหนึ่งของเราครับเนาะ ผมต้อสังเวียนวิจารณ์ครับเนาะ จะมาพูดเรื่องในรูปแบบของจุดเริ่มต้นของแนวความคิด และก็รูปแบบของการเปลี่ยนแปลงในรูปของการปกครองของไทยครับเนาะ ว่าเป็นอะไรยังไงบ้างครับเนาะ จากข้อเท็จจริงในรูปของประวัติศาสตร์ในรูปของไทยตั้งแต่สุโขทัย และก็รูปแบบของกรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี กรุงรัตนโกสินทร์ และก็เวลาหลายร้อยปีที่มีพระมหากษัตริย์รักษาแผ่นดินไว้ ในรูปของไทยพัฒนาให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองมาตามยุคสมัยที่มีศักยภาพในรูปแบบของการประเทศใด ๆ ที่มีภูมิภาคนั้นนี้ ต่อมาได้ในปี พ.ศ. 2398 สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ประเทศอังกฤษได้ส่งเซอร์จอห์น เบาริง เดินทางมาร่วมสัญญาทางการค้ากับประเทศไทย ทำให้ประเทศไทยเสียเปรียบในรูปแบบของหลายเรื่อง รวมทั้งในรูปของเสียสิทธิเสรีภาพในรูปของอาณาเขต และก็รูปของสาเหตุที่เป็นประการหนึ่ง ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2400 ครับ ประเทศไทยได้ส่งคนไทยไปเรียนที่ประเทศอังกฤษ และก็ประเทศต่างๆ ขึ้นมาเรื่อยมาครับเนาะ ก็เพื่อที่จะบุคคลที่เป็นพระมหากษัตริย์นั้น ได้ส่งไปเรียนต่างประเทศ ก็เป็นให้รูปแบบของเหล่านี้ได้กลับมาช่วยพระมหากษัตริย์พัฒนาบ้านเมืองครับผมเนาะ สิ่งต่างๆ นั่นคือรูปแบบของการที่ไปเล่าเรียนต่างประเทศครับเนาะ สิ่งที่เป็นบุคคลเหล่านี้ที่ได้กลับมาช่วยเป็นพระมหากษัตริย์ครับเนาะ มีความรู้ความสามารถ และก็รูปแบบของนำขนบประเพณีวัฒนธรรมและการเปลี่ยนแปลงในความคิดความเห็นความอ่าน และก็รูปแบบของปรัชญาวัฒนธรรม และก็รูปแบบของขนบประเพณี และก็สิ่งต่างๆ ในรูปของการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างมั่นคงยั่งยืนครับผมเนาะ ที่มีศักยภาพในการเรียนรู้เข้ามาในรูปของแต่ละสาขาแขนงครับผมเนาะ ดังนั้นแล้วในรูปแบบของการที่มีศักยภาพในรูปแบบของเป็นพระองค์ท่านได้เสด็จเข้ามาในรูปแบบของจนกระทั่งในรูปแบบของสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่านได้เสด็จทวีปยุโรปถึงสองครั้ง และได้นำเอาในรูปของความเจริญก้าวหน้าในรูปของด้านต่างๆ มาพัฒนาประเทศไทย ส่วนในเรื่องของการปกครองในรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงได้ตรัสกับเจ้านายและขุนนาง เมื่อปี พ.ศ. 2428 เกี่ยวกับการปกครองว่าไม่ต้องมีความหวาดระแวงอย่างหนึ่งอย่างใดว่าเราจะเป็นผู้ขัดขวางในการเสียอำนาจ ซึ่งเรียกว่าแอบโซลูต ถ้าจะมีในรูปแบบ ถ้าจะต้องมีปาร์ลิเมนต์ขึ้นในประเทศไทย เอาความคิดราษฎรเป็นประมาณในเวลานี้แล้ว เชื่อว่าจะไม่ได้จัดการสักสิ่งหนึ่งเป็นแน่แท้ทีเดียว คงจะต้องเถียงกันป่นปี้แท้เท่านั้น และเหมือนอย่างนี้ถ้าจะมีปาร์ลิเมนต์เหล่านี้ เจรจาการได้ก็ไม่เข้าใจในรูปแบบของรายการทั้งปวงได้ทั่วถึง เพราะไม่มีความรู้และก็ความฝึกฝนในรูปแบบของตั้งแต่เดิมมา การคงไว้ในรูปของปวง ทั้งปวงไม่มีวันสำเร็จลงไปในรูปแบบของการที่เป็นในรูปของหวาดหวั่น และก็เรื่องราษฎรสิ่งต่างๆ ในรูปแบบนั้นรูปแบบนี้ หมายความว่าพระองค์จะตระหนักในรูปของประเทศไทย จะต้องเปลี่ยนแปลงในรูปของการเมืองการปกครองกับต่างประเทศ เพราะว่าประเทศตะวันตกกำลังมีล่ามเมือง และก็เข้ามาในรูปของเป็นภัยอันใหญ่หลวง แล้วก็รูปแบบของประเทศชาติในรูปของประชาชนยังไม่พร้อมที่จะต้องพัฒนาและก็วางแผนในรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงการปกครองอย่างเป็นระบบ ซึ่งการขยายโอกาสของการศึกษาแก่ประชาชน วางแผนการปฏิรูป แล้วก็รูปแบบของ พ.ศ. 2435 ตามพระราชบัญญัติลักษณะการปกครองท้องที่ ร.ศ. 116 ครับ ปี พ.ศ. 2440 หลังจากเสด็จพระประพาสให้แก่พลเมืองในทันทีที่ขึ้นสู่ราชบัลลังก์ในรูปของตำแหน่งกษัตริย์ กล่าวคือในรูปแบบของฉันจะต้องไปในรูปของ Parliament และก็ Constitution ต่อมาในรูปของรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงวางนโยบายไว้ว่าเมื่อเป็นพลเมืองมีความรู้พร้อมใดที่จะทรงประพฤติปฏิบัติในรูปของตามกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทันที และก็ได้ทรงฝากไว้ในรูปแบบของเสนาบดีพิจารณาต่อไปตามความเหมาะสมแก่กาลเวลาต่อไปนี้ในรูปของรัชกาลสมัยพระองค์ก็มิได้ในรูปของราชทานรัฐธรรมนูญให้แก่ประชาชน โดยทรงมีพระราชดำริว่าในก่อนที่จะพระราชทานในรูปของรัฐธรรมนูญนั้นจะต้องให้การศึกษาแก่ประชาชนอย่างเพียงพอเสียก่อน มิฉะนั้นแล้วรัฐสภาก็จะออกในรูปของเป็นโทษมากกว่าที่จะเป็นคุณอนันต์ครับผมเนาะ ก็หมายความว่ายังไงรูปแบบนี้ก็เป็นอีกรูปหนึ่งเขาเรียกว่าต้องให้ความรู้ก่อนกับประชาชน ถ้าไม่งั้นอย่างนั้นก็จะเป็นโทษกว่าจะเป็นคุณครับผมเนาะ การที่เราเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของนี้ การเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของการจุดเริ่มต้นของประเทศไทยที่จะมีในรูปแบบของการที่จะวางรัฐธรรมนูญนั้น ในรูปของพระมหากษัตริย์ต้องให้ความรู้ครับผมเนาะ ก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่ดีครับเนาะ ให้ความรู้ในรูปแบบของรัฐธรรมนูญว่าเป็นอะไรยังไงมายังไงบ้างครับเนาะ แต่ว่าความเป็นไปเป็นมาในรูปแบบสิ่งต่างๆ ก็เป็นอีกเรื่องการเรียนรู้ ก็ถกเถียงกันมาครับเนาะ ครับผมเนาะ ว่าเป็นอะไรยังไงบ้าง โครงสร้างระบบ แล้วก็รูปแบบของขั้นตอน และก็รูปแบบของจิปาถะหลายๆอย่างในวงเศรษฐกิจ ก็เป็นอีกรูปหนึ่งของระบอบครับผมเนาะ จะมีระบอบอะไรบ้างก็มันแทรกแซงมาเยอะมากครับผมเนาะ ดังนั้นแล้วในรูปแบบที่เราเป็นประชาชนคนไทยก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่การเรียนรู้ แล้วก็รูปแบบของการที่รักใคร่สามัคคีกลมเกลียว ไม่ได้ใส่ร้ายใคร หรือว่าวางแผนในรูปแบบสิ่งต่างๆ ที่เป็นกลไกเพียงแค่ปิดปากปิดกั้นในรูปแบบของที่มีศักยภาพในรูปแบบของการเมืองการปกครองครับผมเนาะ ดังนั้นแล้วในรูปแบบของแนวความคิดก็เริ่มการเปลี่ยนแปลงมาครับผมเนาะ ต้องให้ความรู้กับภาคประชาชนก่อนครับผมเนาะ ก็จะเกิดสร้างรัฐธรรมนูญขึ้นมาได้ครับเนาะ มันถึงจะมี ประโยชน์ครับผมเนาะ ผมสังเวียนทวีจันทร์ก็เอาไว้เท่านี้ครับผมเนาะ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับผม